โยงเดี่ยวนะครับรายการโยงเดี่ยวสนามเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามครับ ตอนนี้รายการแรกกำลังเริ่มครับ รายการโยงเดี่ยว 6-7แล้วนะครับ7 ดอกนะครับตัวนี้ ของ เสียเบ้นเขื่อนอุบลรัตน์7 ดอกครับ นกค่าตัว 70,000 ครับ คนมากันเยอะนะครับสนามตอนนี้ สนามเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามนะครับคนมาเยอะครับ กำลังพากันเล่นรายการโยงเดี่ยวครับ ตัวที่มาที่หนึ่งน่าจะมี7 ดอกแล้วครับตอนนี้